สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการหยิบเกมเก่ามาเล่นใหม่นะครับผม ชื่อเกมคือ Unholy Heights เป็นเกมแบบสร้างคฤหาสน์เอาไว้ให้ปีศาจมาอยู่และเพื่อคอยแบบปราบเหล่าผู้กล้านะครับ <laughs> โอเค มา เรามาเริ่มเล่นกันไปด้วยกันครับผม เริ่ม start ตึงตึง นี่ เราเป็นหัวหน้าปีศาจที่ใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายมาในการสร้างบ้านนี้ หลอกล่อ monster เข้ามาอาศัยอยู่ เพื่อพิชิตโลกใบนี้ ผู้เช่าจะจ่ายเงินค่าเช่า ยิงนกก็ไม่ใช่ยิงนกก้อนเดียว <laughs> ยิงนกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว โอเค มาดูวิธีเล่นกัน นี่ เราสัตว์ประหลาดจะมาหาที่อยู่ เพราะงั้นหาห้องให้เขาซะ แล้วเขาก็จะจ่ายค่าเช่าห้องให้เรา และนี่ เขาจะคอยปกป้องกันบ้านให้ด้วยโหผู้เช่าผู้แสนดีนะครับ โอเค บ่มเพาะกองกำลัง monster ผู้เช่า และพิชิตโลกใบนี้ โอเคมา น่า มีหนุ่มไก่น้อย ผู้หลงผิดมาแล้ว A possible tenant approach move your cursor over them โอเค มองไปตึ๊บตึ๊บโอเค ดูข้อมูล information ด้วยการคลิกขวา โอ้ เขาสนใจอยู่ โอเค คลิกซ้าย เพื่อให้เข้ามาตึ๊บ มาอยู่ห้องนี้ 101นี่มาห้องหนึ่งมาอยู่ได้ประมาณ3คน โอ้คนนี้ก็สนใจ มา 104ใช่ไหมมาเลยมา อ้าว เฮ้ย อยู่ไม่สนใจเหรอ สนใจเปล่ายูสนใจเปล่า เอาไม่สนใจอีกแล้ว ชี monster จะหายไปถ้าเขาไม่ถูกใจห้อง หรือไม่มีห้องว่างอีกแล้ว คนนี้ คนนี้ดูสู้เก่งเอาไม่สนใจกูอีก อันนี้นะครับเป็นห้องของราชาปีศาจ เมื่อกี้เขาบอกว่าเราสามารถมาดูรายละเอียด ของปีศาจต่างๆได้กดไปดู นี่ห้องของราชาปีศาจ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้จะคอยมาช่วยคุณขยายห้อง It to achieve ชีฟจริงใช่ไหมใช่ ขณะก่อสร้าง จะมี การขยาย 2-3 story แล้วก็จะมี แต่ละห้องอ่ะสามารถ improve ได้เหมือนกัน และสามารถ เรียนรู้เกี่ยวกับผู้เช่าได้ ใน เวทแอรี และ ต้องมีชื่อเสียงของเจ้าปีศาจ โอ้ ขยายตึกต้องเสีย1,500ตอนนี้มีแค่1,000อ่ะงั้นเก็บตังค์ไปก่อน มาดู Best Diary ไปที่ Diary อ่ะ โอ้ adventure เลยดูโหจังวะ เราจะสู้แบบเนี้ยมอนเราแต่ละตัวดูก็จริงก็ใจ ชิกกี้นี่มาไหมเฮ้ยชิกกี้นี่ก็สนใจมา เราใช้ชะกันมา <coughs> คุณสนเปล่าโอ้ ที่มันหอพักชายล้วน ดูสิ ใช่ใช่ใช่ เอ้ย ว้าวค่าเช่าเพิ่มแล้วดูดิ Hey the increase pet click on the side to shoot the quest กด using signboard วิธีการใช้ signboard นี้นะครับผม คลิกที่ quest board มันคือ quest board ไว้ใช้รับ quest ได้ และสามารถหลอกล่อ adventure เลอให้มา ที่นี่ได้ ก็คือหลอกล่อเข้ามาได้นั่นเองแหละนี่ เป็น quest ที่ชุดเส้น จะมีอยู่3ระดับก็คือเป็นสีแดงเป็น main quest สีเหลืองเป็น unlock item สีเขียวเป็น unlock monster ต้องมาดูดีๆ แล้วก็ adventurer จะมาสู้กับเราใน wave 1-4 และถ้าผู้ลุกลานถูกกำจัดไป เราก็จะได้กองเงินกองทอง โอ้ดีแฮะ Try to manage your quest as best you can คือจัดการ quest ให้ดีๆเท่าที่ทำได้ โอเค มา ชิวๆเรามีสมุนอยู่แล้ว4ตัว มา The Devil Trial บททดสอบของราชาปีศาจ โอ้ ก็คืออันนี้จะมี Four of Adventurer มา ก็คือมีกลุ่ม Adventurer มา คงไม่เยอะหรอกมั้งไปกดดูตึ๊บ If all Adventurer are defeated the quest will continue คือต้องกำจัดให้ได้ก่อน ห้องเราเต็มแล้วแฮะ ไปไหนอะผู้เช่าผู้เช่าผู้เช่า แล้วถ้าผู้กล้ามากูทำไงอะ <laughs> เจ้าหนีไม่พ้น สู้กับผู้กล้า สิ่งที่เราพวกนี้ทำได้คือเคาะประตูห้อง ลากมันไปสู้ <laughs> เลือกคนที่จะอยู่และเลือกคนที่จะวิ่งหนีไป มันจะมี monster ที่เป็น melee mid range long range เคาะที่ประตูให้มาสู้เอา มากองหน้ามาก่อนเร็วสลับกันไป อ๋อคนนี้ไม่อยู่นี่หว่าอ๋อคนนี้ป่วย แย่แหละ สู้ๆลูกเจี๊ยบ เก่งมาก มันเฝ้าหมู่บ้านตัวแย่แหละรอด ให้คิด number of your tenant แต่ก็มาอยู่แค่4ห้องอ่ะ เพื่อความเร็วได้การกดปุ่ม1 2 3นะครับ กด2แล้วกันเพื่อความชิวๆ อันนี้ป่วยทำอะไรได้อะไปดูห้อง กดติ๊ก enter room แล้วก็ apartment สามารถไล่คนเช่าออกได้ โดยเอามาไว้ที่เหนือรูปภาพของเขาและ กดกากบาทตรงข้างบนหัว และปรับค่าเช่าได้โดยการหมุน scroll wheel หรือกดที่ บวกลบ และสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ โดยที่คลิกซ้ายของแต่ละอย่างได้ โอ้ ดีจัง แล้วก็ทำให้เขา happy ได้ด้วยการซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เขาอยากได้ เขาจะบอกเองว่าอยากได้อะไร อย่าลืมไปดูเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ซื้อได้ด้วยนะ พยายามทำให้ห้องนั้นเป็น perfect room สำหรับผู้เช่าของคุณ <coughs> อันนี้นั้นป่วยต้องทำอะไรวะ ป่วยเหรอ โอ้นี่ไง ป่วยไปแล้วมันอาจจะร้อนหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัวน้ำแข็งใส งั้นต้องซื้อตู้เย็นให้มันปะ โอ้มือจะหลุกไปแหละ ซื้อตู้เย็นให้อ่ะ ช่วยป่ะ เอาคนนี้ก็ป่วย อ๋อ this monster grew stronger because of the weather stronger เหรอ มอง ซิกซิก อ่ะ เพิ่มตู้เย็นให้อีกอันหนึ่ง สงสาร มาอีกแล้ว แต่แรงงานทาสเราหายไป2แล้ว แย่แล้ว ชื่อเป็นแม่มดมาสู้ จะลองไปอุ้ยชิกกี้จะตายแล้วโอ้ my god วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป หนีไปลูก สู้สู้สู้เออสุดยอด เราจบคุยแล้วครับได้เงินมาเพิ่ม101แต่เสียค่าตู้เย็นให้ไอ้นั่นกันสายไป2ตัวแล้ว แต่แม่งป่วยตลอดเลย เอาออกไปแล้วกัน ไป คุณถูกกำจัดคุณเป็นจุดอ่อน <coughs> หุย เชี่ย เมื่อกี้คือมีตัวผู้หญิงมาดูบอลลูปแล้วแบบดูปุ๊บ มาถูกใจผู้ชายห้องนี้วิ่งเข้าห้องไปเลยอ่ะเฮียใจง่าย เฮ้ยอันนี้ถูกใจห้องมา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  Oh my god if attendant had a lover their fighting power versus โอ้ ไก่ต้องการงานที่ดีและ ที่อยู่ที่ดีเพื่อดึงดูดคู่ เฮ้ยไอ้นั่นที่ผู้ชาย ตายแล้ว หอเราไม่ใช่หอชายล้วนแล้วโอ้ my god เอาไปซิ่งแป๊บ ไม่เล่นนานก็ลืมแล้วเหมือนกันครับ ก็มีการวิ่งมาหาผู้ชายอย่างนี้ได้ด้วยเซอร์ไพรส์ โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรก็ speedrun ไปเรื่อย อ๋อนี่แหละ เมื่อกี้เราเพิ่มตู้เย็นให้ในห้องนี้เพราะงั้นขอเพิ่มขึ้นค่าเช่าหน่อย18อ่ะเก็บตังค์เพิ่มหน่อยหนึ่งอันนี้ก็18ได้แล้วกัน แต่ไม่คง หรือว่าเพิ่งเห็นว่ามันมีอันนี้ด้วยพัดลม ไปคงจะร้อนปะ เลยไม่สบาย งั้นกดซื้อพัดลมให้ตัวนี้เพิ่มไว้ก่อนดีกว่า โอ้โห แพงมีตังค์แค่นี้ ซื้อพัดลม120ฮะแล้วก็เพิ่มค่าเช่าอีกสัก3เลย โอเค มาดูห้องนี้ดีกว่า มีอยู่2คน นี่มันจะมีสถานะบอกด้วยว่าตอนนี้มันทำอะไรกันอยู่ เข้าห้องไปดูดีกว่า โอ้มันมีเขียนบอกแล้วว่าตอนนี้ห้องเป็นยังไงบ้างแล้วอยากได้อะไร บอกว่าห้องนี้ค่อนข้างดี และ เอาเชือกกระโดดมาให้หน่อยอ่ะแม่ อันนี้บอกห้องดีโอเค เชือกกระโดดเหรอถือว่าเป็นอันนี้ปะ ถ้าจะหมดเด็กกับพวกมิวสิก เอ๊ะไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ ไม่มี ของใส่ยังไม่ปลดล็อก ฮียังไม่หายดีเลย อ๋อไปทำงานละโอเคโอเค รู้สึกเหมือนมันจะดูได้ว่าเป็นทำงานอะไร อ๋อนี่ครับ เป็น Night Watchman ส่วนคนนี้เป็น lumberjack ว้าว ถึงไอเนี่ยสตรีเหล็ก คนนี้เป็น Cigarette Butt Collector คนนี้ Faris อูมูเมง คนนี้ล่ะเป็นเอ็กต้าโหนักแสดงอะเนี่ยสุดยอด ดู quest ดีกว่าไม่มีตังค์แหละ โอ้ quest เป็นล้านเลยนี่หว่า อันนี้คือปกติทั่วไปเป็นนันแต่อันนี้เป็น Monster of the Village อันนี้มันเกตไม่มีดาวใช่ปะ ดาว อันนี้ปกป้องสมบัติ1ดาว Magic Lab 1ดาว เลยฉันเป็นหัว2ดาว นี่กัน0ดาว หาตังค์ชิวๆ ได้เงินมาแล้ว69 บาทเพื่อจะถึง1,500จะได้ขยายห้องพอดี เอาคนที่ยังไม่มีคู่มากัน อันนี้เหมือนเขามาอยู่ด้วย สู้ๆสาวจะตายแล้วหนีไปโอเค รอด <coughs> เว็บแรกจบแล้วครับ อ้าวคู่นี้หนีไปทั้งคู่เลยนี่หว่าอ๋อกลับมาแล้ว พอดีคุณชาย แหมรู้สึกโล่งอกเลย กดที่วิวเบตตี้นะครับ กดตึก โอ้ ตัวของหลังไม่ดูเก่งๆกว่าตัวนี้เยอะเลยอะ ตัวนี้เป็น long range และต้องการเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกๆโอเค ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน ชีวิตแสนสุขไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เข้าสู่วันใหม่ ห้องเต็มตลอดกาลครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ทำอะไรทั้งสิ้น <laughs> โอ้ มีมาอีกแล้ว <coughs> มา ไหนบอกเป็นม็อบมีอยู่คนเดียว ลุย นี่ รวมกันเราอยู่ เหมือน เลื่อนรถกันเยอะเลย อ้าว เฮ้ย อ๋อ ไปเล่นหนังอยู่ เขาเป็นนักแสดง ลืมไป เลยเป็น passerby ก็คือเป็นคนเดินผ่านอยู่ในมูวี่ ก็ดี หาตังค์มาจ่ายค่าเช่า เปิดเวลาไหลไปเรื่อยๆนะครับ รอเงินไหลเข้ามาก่อน จนแก่วะ โอ้ มีคนจ่ายตังค์ไม่ได้คนนึง รูมเลทคนหนึ่ง Rent default to a value based on a tenant job ให้ลดค่าเช่าไหมหรือว่าขับไล่ออก รอดูอีกงวดหนึ่งก็ได้ โอ้สปาร์ตี้มา เอาละ นักแสดงแม่งไม่อยู่ แย่แล้ว เดี๋ยวรอมันมาแล้วค่อยจัดการครับ คนติดค่าเช่านี่แหละมาสู้ เฮ้ยเขากลับมาแล้ว มาสู้สู้แล้ว โอ้ไม่ โดนขโมยตังค์ไป50กรัม เอ้ย 50G 50โก ไก่จะตายนี่หนีไปเดี๋ยวไป เอาคนติดค่าเช่ามาสู้กัน เอาน้องน้ำแข็งที่กลับมาแล้วมาช่วย นี่ อ้าว คนติดค่าเช่าตุยแล้ว โอเค เราไม่ต้องไล่เขาแหละ เขาออกไปเองแหละ เดี๋ยวนะ หัวใจนี่คือมึงกำลังปั๊มปั๊มกันใช่ไหม <laughs> เชี่ย อ๋อ จริงด้วย Engaging in pillow talk โอ้ย หวาน อีกช่องหนึ่งคือเป็นลูกแน่ๆโอ้ ตัวนี้มาได้ครับ โอเค เราได้ตัวที่ดูเก่งขึ้นมาอีกตัวนะครับ เป็นนักเวท คนนี้ก็สนใจ เสียใจด้วยสาวห้องเพิ่งเต็มไปเมื่อกี้เอง โอ้ย ปล่อยฟื้นตัวกันก่อนดีกว่า อุ้ย เดินผ่านกับเดียวก็ชวนกันเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ อุ้ยใจง่ายอ่ะ ตายแล้วเธอ ทำไมเกมนี้มันตกหลุมรักง่ายกันจังวะ ดูแลคนไข้เหรอ ไอคนนี้ทำงานอะไรวะ เชฟคนนี้เป็นหมอผี อีกคนอ่ะ อีกคนเป็นศัลยแพทย์ โอ้โห จ่ายค่าเช่าได้ยาวๆคู่นี้ รวยจริงๆ ตอนนี้เรามีคู่รักมาแล้วนะฮะ สองคู่คือคู่ลูกไก่ กับคู่นักเวทค้างคาว หรือคนนี้ที่ยังโสด อันนี้ก็ยังโสด ประกาศหาแฟนให้เขาแป๊บ เอ้า เราโดนอีเวนต์แฮะ ไม่ออกไปเที่ยวเลย เสียใจด้วยนะ เป็นนักเวท นักเวทมันจะยิงไกลมันก็เลยต้องล่อมันมาใกล้ก่อนแล้วค่อยเอาคนไปตลบตบหลังมัน อย่างนี้ อ๋อ โอเค เมื่อกี้บังประตูอยู่เอาข้ามมันไม่ได้ หนีไปลูกไก่ โอเค รอด เฉียดตายลูกไก่เอ้ย ตอนที่คุณยังมีตังค์จ่ายผมก็จะเลี้ยงดูปูเสืออยู่นะครับ <laughs> ดูเป็นผู้ให้อยู่อาศัยที่โหดจังวะ ได้เงินแล้ว69โอ้ เพิ่มค่าชื่อเสียงเพื่อจะหลอกล่อ monster เข้ามาใหม่ เช็ค ชื่อเสียงปัจจุบันได้ที่เบสที่อ๋อไปดูสิ ไปได้อาลี ไม่รู้แฮะ เกมสแตทล่ะ มีผู้เช่าไปแล้ว9คน ตุยไปแล้ว1คน มี monster เกิด0โอ้แล้วปั๊มกันแล้วก็จะมีลูกอย่างนี้ได้จริงๆสินะ โดนเอาออกไปแล้ว2คนอ๋อไอคนที่ป่วยตอนแรก ไม่พอใจ0อะไรอะ Dead Beat Former Tenant ก็0ค่า Adventurer ไปแล้ว7คน Adventurer ที่เหนือรอดกลับไปได้0คน เก็บเงินไปได้ทั้งหมด 1,065 Total Rental Income 212 Total Quest Income 3.3 Total Income Loss 0สุดยอด Largest amount of debt incur 18 P of Furniture Board 3โอเคได้อยู่ มาขอเซฟก่อนสักรอบหนึ่ง